อยุธยาหลังสมเด็จพระนเรศวรเสด็จสวรรคตเวอร์ชั่นพม่า ซึ่งเรื่องนี้แอดมินก็จะเรียบเรียงไทม์ไลน์จากบันทึกพงศาวดารพม่าเป็นหลัก อันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะเสด็จสวรรคตและเสด็จสวรรคตไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับอยุธยาและเมืองประเทศราชโดยรอบบ้าง โดยผ่านมุมมองของคู่สงครามในอดีตกับอยุธยาตอนนั้น โอเคค่ะแอดมินจะเล่าโดยจะขอจับต้นชนปลายตั้งแต่ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงยกทัพกลับไปหลังจากตีตองอูไม่แตกซึ่งในพงศาวดารพม่าก็จะเล่าข้ามช็อตไปว่าหลังจากนั้นไม่นานเมื่อนัดจินหน่องพระราชโอรสองค์โตของพระเจ้าตองอูบุเรงได้วางแผนลอบสังหารพระเจ้านันทบุเรงจนเสด็จสวรรคตได้สำเร็จแล้วฝ่ายพระเจ้ากรุงหงสาวดีพระองค์ใหม่อย่างพระเจ้าตองอูบุเรงก็เสด็จสวรรคตตามไปอีกคนในขณะที่พระชนมายุ 54 พรรษาหลังจากนั้นนัดจิงหน่องราชบุตรก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติสมใจทรงมีพระนามว่าพระเจ้าสีหสุระแล้วจึงเสด็จไปสร้างพระราชวังอยู่ที่กรุงอังวะซึ่งจะขัดแย้งกับบางหลักฐานค่ะที่นัดจิงหน่องตายเพราะถูกพระเจ้าอโนเพตลุนลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นพระเจ้าอังวะสั่งประหารแต่อย่างที่ว่ากันตั้งแต่ต้นค่ะวันนี้เราจะยึดพงศาวดารพม่ามหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าเป็นหลักค่ะตัดมาค่ะซึ่งหลังจากนั้นไม่นานช่วงจุลศักราช 974 พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพระนเรศทรงเสด็จยกกองทัพใหญ่ 20 ทัพยกมาทางเชียงใหม่หมายจะเข้าไปตีเมืองอังวะครั้นเสด็จมาถึงเมืองแหนแขวงเมืองเชียงใหม่พระนเรศก็ทรงประชวรโดยเร็วพลันสวรรคตในที่นั้นซึ่งถ้าเป็นในพงศาวดารฉบับอื่นๆสมเด็จพระนเรศวรก็จะทรงเสด็จสวรรคตในชื่อเมืองที่ต่างออกไปค่ะแต่ในพงศาวดารพม่าฉบับนี้ได้ระบุว่าพระองค์สวรรคตที่เมืองแหนซึ่งเมื่อพระนเรศเจ้าอยุธยาสวรรคตกระทันหันทัพอยุธยาจึงไม่สามารถยกทัพไปตีเมืองอังวะต่อไปได้ภายหลังเมื่อทางอังวะรู้ว่าฝ่ายอยุธยายกทัพกลับไปเป็นแน่แล้วพระเจ้ากรุงอังวะพระองค์จึงได้ถือโอกาสตอนที่กรุงศรีอยุธยาผลัดแผ่นดินเริ่มยกทัพไปขยายดินแดนโดยในครั้งแรกได้ยกไปตีเมืองสังเลียงคาดว่าจะเป็นบริเวณแถวเมืองมอญซึ่งเป็นปราการสำคัญของเมืองประเทศราชอยุธยาซึ่งพระเจ้าอังวะแกก็เข้าไปตีเมืองนี้จนแตกค่ะและเมื่อข่าวนี้หลุดออกไปหัวเมืองประเทศราชมอญต่างๆก็เริ่มหวั่นไหวกลัวพระเจ้าอังวะประกอบกับทางอยุธยาตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับเรื่องปัญหาภายใน ทำให้พระยาทละที่แต่เดิมเข้ากับกรุงศรีอยุธยาก็เริ่มแปลพักไปถวายเครื่องบรรณาการและบูตรแก่พระเจ้ากรุงอังวะจากนั้นพระเจ้ากรุงอังวะก็ตรัสให้พระยาทละถือน้ำพระพิพัฒน์สัจจาแล้วให้ไปครองเมืองตามเดิมแต่พระยาปลานผู้รักษาเมืองเยนั้นพระเจ้ากรุงอังวะไม่ได้ไว้พระทัยกลัวจะไปเข้ากับอยุธยาภายหลังจึงมีรับสั่งให้ไปช่วยราชการที่กรุงอังวะแล้วพระเจ้ากรุงอังวะแกก็ตั้งน้องชายตัวเองขึ้นมาครองเมืองเยแทนเพื่อเป็นหูเป็นตาพวกหัวเมืองฝ่ายมอญและนี่ก็คือผลกระทบแรกๆเลยค่ะหลังสมเด็จพระนเรศวรเสด็จสวรรคตคือทางอยุธยาเนี่ยได้สูญเสียหัวเมืองมอญไปซึ่งถ้าจะถามแอดมินว่าตอนนั้นทางกรุงศรีอยุธยามี action ตอบโต้การรุกรานของอังวะไหมก็ต้องบอกว่าในพงศาวดารพม่าก็เริ่มมีให้เห็นค่ะแต่การศึกต่อไปนี้ก็ไม่ใช่การศึกที่พระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาจะยกทัพกษัตริย์มาด้วยพระองค์เองแล้วค่ะแต่เป็นศึกในรูปแบบของการส่งกำลังลี้พลและแม่ทัพนายกองมาคุมกำลังรบรวมกับหัวเมืองประเทศราชโดยไม่ได้ยกมาเป็นทัพกษัตริย์เหมือนเมื่อครั้งในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรแล้วซึ่งในพงศาวดารพม่าก็เล่าไว้ประมาณว่าหลังจากที่พระเจ้ากรุงอังวะยึดเมืองมอญได้หลายเมืองซึ่งเมืองเหล่านั้นบางเมืองก็เคยขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาในยุคสมเด็จพระนเรศวรค่ะเหตุนี้ฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นรัชกาลของสมเด็จพระเอกาทศรสท่านก็ไม่นิ่งเฉยได้มีรับสั่งให้เจ้าเมืองทวายยกกำลังพลมาจับกุมเอาพระอนุชาของพระเจ้ากรุงอังวะที่รักษาการอยู่ที่เมืองเยซึ่งเคยเป็นเมืองในการปกครองของอยุธยาแต่เดิมส่งกลับมาที่อยุธยาเหตุการณ์ในครั้งนั้นเจ้าเมืองทวายก็ยกกองทัพมาจับพระอนุชาของพระเจ้าอังวะตามรับสั่งของสมเด็จพระเอกาทศรสฝ่ายพระอนุชาเจ้ากรุงอังวะไหวตัวทันก็พาครอบครัวหนีแต่ทว่าเจ้าเมืองทวายก็สั่งให้พลทหารรีบใช้กลศึกโอบล้อมทัพที่หนีตายของพระอนุชากรุงอังวะไว้โดยทำเป็นกลกับดักที่สะพานข้ามคลองครั้นพระอนุชาเสด็จถึงที่สะพานพวกพลทหารเมืองทวายที่ซุ่มอยู่ก็ออกตีพระอนุชาของพระเจ้าอังวะไม่ทราบกลก็พาครอบครัวหนีข้ามสะพานไปครั้นถึงกลางสะพานสะพานก็หักพระอนุชาพระเจ้าอังวะก็ตกน้ำทั้งครอบครัวในขณะนั้นพลทหารเมืองทวายก็ลงจับพระอนุชาของพระเจ้าอังวะได้โดยง่ายและจะเอาไปถวายสมเด็จพระเอกาทศรสครั้นพลทหารทวายกุมตัวอนุชามาถึงกลางทางที่ท่าเรือแห่งหนึ่งพวกละว้าชาวป่าพวกหนึ่งก็ปรึกษากันว่าเราควรเข้าแย่งชิงพระอนุชาของพระเจ้าอังวะมาให้ได้แล้วเอาไปถวายพระเจ้าอังวะพระองค์คงจะมีรางวัลให้พวกเราเป็นแน่เมื่อปรึกษากันดังนั้นแล้วก็เข้าแย่งชิงเข้าต่อสู้กับทหารทวายที่กุมตัวพระอนุชามาจนสำเร็จพวกละว้าชาวป่าก็ทำตำหนักให้พระอนุชาของพระเจ้าอังวะอยู่ที่ตำบลนั้นแล้วคิดการกันจะเอาไปถวายพระเจ้ากรุงอังวะแอดมินมองพวกนี้เป็นพวกแนวโจรเรียกค่าไถ่ซะมากกว่าก็ไม่รู้นะคะว่าพวกกองทัพทวายกุมตัวบุคคลสำคัญแบบนี้มายังไง ถึงได้ถูกโจรป่าปล้นเอาง่ายๆกลางทางแต่ก็ยังดีค่ะที่ทางเมืองทวายก็ไม่ได้นิ่งเฉยยกกำลังพลมาตีแย่งเอาพระอนุชาของพระเจ้าอังวะกลับไปได้ในช่วงเวลาชุลมุนตอนนี้ก็กินเวลาไปหลายวันข่าวสารก็ไปถึงพระเจ้ากรุงอังวะพระองค์ทรงทราบก็เป็นห่วงน้องชายจึงเสด็จยกทัพลงมาหงสาวดีแล้วประทับอยู่ที่หงสาวดีคืนหนึ่งแล้วก็เสด็จยกไปเมืองเมาะตะมะครั้นถึงเมืองเมาะตะมะพระองค์จึงทราบว่าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยายกพลทหารมาที่เมืองทวายเพิ่มเติมอีกครั้นพระองค์ทรงทราบดังนั้นพระองค์จึงมีรับสั่งให้จัดทัพขึ้นเป็น4ทัพกำลังพล 40,000 ยกตีเมืองทวายเพื่อกันไม่ให้อยุธยาสามารถระดมพลกองทัพใหญ่บุกมาตีเมืองมอญคืนไปได้ครั้นทัพหน้าพระเจ้าอังวะยกไปถึงเมืองทวายเจ้าเมืองทวายแกก็ยกพลออกมาจากเมืองมารบอย่างห้าวหาญในขณะนั้นเจ้าฟ้าเมืองศรีโพธิ์ซึ่งเป็นทัพหน้าของอังวะได้ขับพลทหารเข้ารบต่างฝ่ายต่างก็เอาปืนยิงกันจ้าละวันยังไม่ทันรู้แพ้รู้ชนะกันเวลานั้นพลทหารพม่าคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุลินซึ่งชื่อก็แปลกค่ะไม่รู้ว่าเป็นทหารโปรตุเกสหรือเปล่าซึ่งตาลุลินคนนี้เนี่ยนะคะแกก็คิดว่าวันนี้จะเอาความดีความชอบให้ได้จึงได้แอบแฝงตัวเข้าไปที่กอไผ่คอยดูท่วงทีอยู่สักครู่หนึ่งเมื่อเห็นช้างเจ้าเมืองทวายกับช้างของเจ้าฟ้าเมืองศรีโพธิ์เข้าชนกันลุลินเห็นได้ทีก็เอาปืนซุ่มยิงเจ้าเมืองทวายลูกกระสุนปืนก็ไปถูกเจ้าเมืองทวายตายบนคอช้างซึ่งพล็อตเรื่องก็แนวเดียวกับเรื่องปราบกบฏยานพิเชียรเลยค่ะที่แอดมินได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้บริบทการซุ่มยิงจากทหารต่างชาติแนวนี้เหมือนกันเลยโอเคค่ะเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้เราตัดกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อค่ะพลทหารอังวะเห็นได้ทีแม่ทัพศัตรูตายก็เข้าตีกองทัพเจ้าเมืองทวายจนแตกหนีไปในที่สุดครั้นจุลศักราช 975 ก็ตีทวายได้โดยไร้เงากองกำลังอยุธยาเข้าช่วยเหลือแก้สถานการณ์ค่ะภาพเสียเมืองทวายตอนนี้ก็ทำให้หวนคิดถึงสมเด็จพระนเรศวรซึ่งพอสิ้นพระองค์ท่านอยุธยาก็เริ่มสโลไลฟ์อีกครั้งเพราะถ้าหากอยู่ในยุคสมเด็จพระนเรศวรเชื่อว่าทัพอยุธยาต้องมาเข้าแก้สถานการณ์ทันเมื่อไม่มีพระองค์แล้วสุดท้ายเมืองทวายก็เสียแก่อังวะพวกอังวะก็เข้าปล้นเมืองเก็บทรัพย์สินช้างม้าศาสตราอาวุธกลับไปพระอนุชาเจ้าเมืองอังวะก็ถูกปล่อยตัวส่วนเมืองทวายพวกอังวะก็เข้ายึดครองเป็นเมืองหน้าด่านแทนคราวนี้ค่ะพระเจ้าอังวะเริ่มได้ใจใหญ่สั่งให้จัดทัพขึ้นเป็น4ทัพกำลังพล 4,000 ไปตีเมืองตะนาวศรีทรงมีรับสั่งให้ทำทางสอดแนมการเคลื่อนไหวของพวกอยุธยาครั้นในปีเดียวกันนี้ช่วงเดือนยี่พระเจ้าอังวะได้ยกพลจากเมืองเย หมายจะไปช่วยตีเมืองตะนาวศรีแต่ทว่าในช่วงนั้นแม่น้ำข้ามฝั่งไปเมืองตะนาวศรีไหลเชี่ยวข้ามฝั่งไม่ได้ทัพหน้าที่ส่งไปก่อนหน้านี้จำเป็นต้องตั้งทัพรอน้ำลงอยู่ช้านานฝ่ายแม่ทัพนายกองก็คิดอ่านหาวิธีต่างๆเพื่อจะข้ามฟากฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้โอกาสสั่งพลทหารตัดต้นไม้ใหญ่น้อยปิดเส้นทางต่างๆทำให้กองทัพหลวงอังวะที่เดินทัพมาตั้งอยู่ที่เมืองมอตมะก็ไม่สามารถนำทัพหลวงลงมาได้ข่าวสารต่างๆก็ถูกตัดขาดเพราะทางอยุธยาคอยสกัดขัดขวางเมื่อมางแรสีหสุระแม่ทัพหน้าฝ่ายอังวะเห็นเป็นดังนั้นก็รู้ว่าเกมนี้ถ้าจะชนะไม่ควรทำศึกยืดเยื้อจึงคิดแก้เกมให้พลทหารลอบตัดไม้ทำแพข้ามฟากในเวลากลางคืนส่วนกลางวันนั้นไปไม่ได้ต้องคอยซ่อนอยู่เพราะคนป่ามาลายูคอยรบกวนครั้นทัพหน้าอังวะผ่อนคนพยายามอยู่หลายวันก็ยกไปถึงเมืองตะนาวศรีได้สำเร็จจึงตั้งค่ายมั่นไว้อีกฟากฝั่งหนึ่งฝ่ายพระเจ้าอยุธยาทราบว่ากองทัพอังวะยกมาถึงตะนาวศรีได้แล้วพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจึงทรงตรัสให้ออกยาจันเป็นแม่ทัพคุม8ทัพยกมาตีกองทัพกรุงอังวะขณะนั้นฝ่ายแม่ทัพพม่ามางแรศรีสุระทราบว่ากองทัพอยุธยายกเข้ามาใกล้จึงขับพลทหารและขี่ช้างเข้ารบเป็นสามารถเวลานั้นกองทัพหน้าอยุธยาออกยาพิชัยออกยาสวรรคโลกก็แตกถอยร่นลงไปฝ่ายกองทัพอังวะเห็นได้ทีก็ตีบุกบั่นเข้าไปไม่ได้คิดแก่ชีวิตกองทัพอยุธยาทนฝีมือไม่ได้ก็แตกหนียับเยินตัดกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะพระเจ้ากรุงอังวะที่ประทับอยู่ที่เมืองมอตมะได้ทราบข่าวว่าเมืองเชียงใหม่เกิดการผลัดแผ่นดินพระเจ้าอาของพระเจ้ากรุงอังวะสิ้นพระชนม์แล้วพวกท้าวพระยาแสนหลวงขุนนางข้าราชการทั้งปวงเต็มใจอยากให้มางสาตุลองซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาขึ้นครองราชย์เมืองเชียงใหม่แทนพระราชบิดาที่สวรรคตไปข้าราชการเมืองเชียงใหม่จึงพร้อมใจกันลงไปเชิญมางสาตุลองมาขึ้นครองราชย์ฝ่ายมางสาตุลองทรงเห็นว่าท้าวพระยาแสนหลวงสั่งลันลงมาเชิญก็เห็นชอบด้วยจึงเสด็จยกพยุหโยธาทัพจากอยุธยาไปยังเมืองเชียงใหม่ครั้นทรงเสด็จไปใกล้จวนจะถึงเมืองเชียงใหม่พระองค์ทรงทราบว่าพวกพระยาแสนหลวงสั่งลันกลับใจจะไม่ให้พระองค์ขึ้นครองราชสมบัติที่เชียงใหม่แต่กลับยกราชสมบัตินั้นให้มางแรทิปะซึ่งเป็นพระอนุชาของพระองค์ขึ้นครองราชสมบัติพระองค์จึงตั้งค่ายล้อมเมืองเชียงใหม่ไว้ในขณะล้อมเมืองเชียงใหม่อยู่มางสาตุลองก็ทรงประชวรอาเจียนเป็นโลหิตซึ่งก็ไม่รู้ว่าโดนวางยาหรือเปล่านะคะซึ่งพงศาวดารพม่าก็ตัดจบง่ายๆค่ะว่าสิ้นพระชนเวลานั้นนายทัพนายกองที่มากับมางสาตุลองก็เคว้งคว้างสุดท้ายก็ถอยทัพกลับกรุงศรีอยุธยา ครั้นอยู่มาท้าวพระยาแสนหลวงสังลันก็กลับใจอีกคิดเป็นกบฏในประเทศมังแรทิปะออกเสียจากราชสมบัติสุดท้ายขุนนางที่ชื่อพระยาแสนหลวงสังลันก็คิดตั้งตนเป็นใหญ่ซะเองโดยใช้พระอนุชาองค์หนึ่งเป็นหุ่นเชิดในขณะนั้นอีกด้านหนึ่งฝ่ายกองทัพอังวะที่ไปตีเมืองตะนาวศรีก็เข้าบุกตีเมืองจนสำเร็จและมีใบบอกไปกราบบังคมทูลที่พระเจ้าอังวะครั้นพระองค์ทรงทราบจึงมีรับสั่งให้มีท้องตราไปที่เมืองตะนาวศรีมีใจความว่าบัดนี้เราจะยกไปตีเชียงใหม่เมื่อพวกเจ้าทราบท้องตรานี้แล้วให้รีบถอนทัพตามเสด็จไปตีเมืองเชียงใหม่เมื่อนายทัพนายกองทราบท้องตราดังนั้นก็ยกตามเสด็จไปตีเมืองเชียงใหม่ในขณะที่อยุธยาไม่ได้ทำอะไรกับเหตุการณ์เหล่านี้บางทีแอดมินก็สันนิษฐานว่าตอนนั้นอยุธยาน่าจะเริ่มผลัดแผ่นดินอีกรอบหลังจากนี้อยุธยาก็วุ่นวายกันภายในมากค่ะจนเปลี่ยนราชวงศ์ในขณะที่ฝ่ายพระเจ้าอังวะแกก็เลยได้โอกาสเริ่มจากขยายอาณาเขตออกไปอีกรอบพระเจ้าอังวะเสด็จถึงเมืองเชียงใหม่จุลศักราช 976 ฝ่ายสโตมังจอเจ้าเชียงใหม่ลูกคนที่3ของเจ้าเชียงใหม่องค์เก่าก็มีพระราชสารไปขอกองทัพที่เมืองล้านช้างมาช่วยขณะนั้นพระเจ้ากรุงอังวะก็ขับให้พลทหารและนายทัพนายกองเข้าตีเชียงใหม่ในช่วงผลัดแผ่นดินใหม่พระเจ้าอังวะเข้าตีไม่นานเชียงใหม่ก็แตกเจ้าล้านช้างที่ยกมาช่วยเชียงใหม่นั้นพระเจ้าอังวะก็ตีจนแตกหนีเมื่อพระองค์มีชัยชนะแล้วก็เก็บครอบครัวเจ้าเชียงใหม่และช้างม้าศาสตราอาวุธทั้งปวงแล้วพระองค์ได้ให้แสนปะแสนหลวงอยู่รักษาเมืองเชียงใหม่แล้วก็เสด็จกลับแล้วก็มาถึงยุคกรุงหงสาวดียุคฟื้นฟูในจุลศักราช 977 ต่อมาค่ะในจุลศักราช 990 พระเจ้ากรุงอังวะองค์นี้ที่ทรงพระนามว่าพระเจ้ามหาธรรมราชาหรือพระเจ้าปราสาททองกรดแก้วก็เสด็จสวรรคตบางบันทึกก็เล่าว่าพระองค์สวรรคตเพราะถูกลอบปลงพระชนโดยพระสหายของลูกพระองค์เองซึ่งลูกของพระองค์มีนามว่ามังเรทิพย์เหตุนี้ลูกของพระองค์จึงมีส่วนรู้เห็นในการปลงพระชนครั้งนี้แล้วภายหลังมังเรทิพย์ก็ได้ขึ้นครองราชย์ค่ะแต่ก็ครองอยู่ได้ไม่นานด้วยตัวเองนั้นไม่มีความชอบธรรมจึงถูกพระอนุชาของพระเจ้าอังวะประหารในที่สุดเหตุนี้การนองเลือดและการแย่งอำนาจในพุกามจึงเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงภายหลังการสวรรคตของพระเจ้าอังวะค่ะสุดท้ายมางแรอุปนาพระอนุชาของพระเจ้าอังวะจึงได้ครองราชสมบัติภายหลังพระองค์ได้มีชัยชนะเหนือเชียงใหม่ลาว ยวน และเมืองลื้อแล้วทรงเสด็จไปตั้งกรุงใหม่ที่อังวะดังเดิมจากนั้นค่ะในช่วงจุลศักราช 1995 พระเจ้ากรุงอังวะ พระองค์ทรงรับสั่งให้ตุริงสาปอยลุงอ่อง เป็นราชทูตถือพระราชสารไปผูกพระราชไมตรีกับพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ใจความว่าสิริสุธรรมราชามหาธิบดี ผู้ผ่านพิภพกรุงรัตนปุระอังวะ และเป็นผู้ประกอบด้วยบุญพินิหาร ซึ่งเป็นเจ้าของกรุงพม่า กรุงหงสาวดี เมืององค์ผ่อง เมืองบามอ เมืองกระแส เมืองรัน เชียงยม เชียงใหม่ และประกอบด้วยบ่อเงิน บ่อทอง บ่อแก้ว บ่อนิล บ่อมณีเป็นพื้นเมือง ขอเจริญทางพระราชไมตรีมายังพระเจ้าปราสาททอง ผู้ผ่านพิภพกรุงศรีอยุธยาทราบ ด้วยเราผู้เป็นพระอนุชา ขอเจริญทางพระราชไมตรีกับพระเชษฐาธิราชนี้ เพื่อให้เป็นไมตรีสนิทเสน่หา จนกัลปาวสานครั้นจารึกในแผ่นทองเสร็จแล้ว ก็ใส่ในตลับงา แล้วให้ราชทูตถือราชสารและเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ซึ่งหลังจากนี้ค่ะ อังวะกับอยุธยาก็จะสงบศึกกัน ต่อมาในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อังวะกับอยุธยาจึงเปิดศึกรบกันอีกครั้ง โดยมีมอญและเชียงใหม่เป็นเหตุให้เปิดศึกกันค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดหลังสมเด็จพระนเรศวรสวรรคตในเวอร์ชั่นพงศาวดารพม่า เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกท่านจะได้ทั้งความสนุกในเนื้อหาและความรู้กลับไป ซึ่งเนื้อความทั้งหมดนี้แอดมินก็ย่อมาให้พอสมควร อธิบายตามความเข้าใจ หากใครอยากจะอ่านแบบเต็มๆ ครบรสทุกเหตุการณ์ ทุกบรรทัด แอดมินก็เสนอให้ทุกท่าน ซื้อหนังสือมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่ามาอ่านกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ